นายอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมด้วยนายสุรนันท์เวชชาชีวะรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยในฐานะประธานพรรคกรุงเทพและทีมงานสร้างอนาคตไทยได้ร่วมเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเขตตลิ่งชันบางกอกน้อยซึ่งมีทันตแพทย์กันตพงศ์ดีชัยยะเป็นผู้ประสานงานพรรคในพื้นที่นายอุตตมกล่าวว่าแม้พรรคสร้างอนาคตไทยจะเป็นพรรคการเมืองใหม่แต่เรามีความตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนในยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตเศรษฐกิจและประสบปัญหาหลายด้านซ้ำเติมประเทศจนเกิดแผลใหญ่โดยเฉพาะแผลเศรษฐกิจปากท้องเราจึงขออาสาเข้ามารักษาแผลและดูแลสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับประชาชนเพราะเมื่อประชาชนเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งประเทศไทยก็จะเข้มแข็งตามมาในที่สุดพรรคสร้างอนาคตไทยมีความตั้งใจที่จะสร้างพรรคการเมืองที่ดีพร้อมจะสนับสนุนนักการเมืองรุ่นใหม่ที่สามารถพัฒนาบ้านเมืองได้อย่างสร้างสรรค์มีเป้าหมายชัดเจนและมาทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงด้านนายสุรนันท์กล่าวว่าหากพรรคสร้างอนาคตไทยได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนสิ่งสำคัญที่สุดที่พรรคจะต้องเร่งดำเนินการคือการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนร่างโดยตัวแทนของประชาชนและเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกันและต้องมีโอกาสในการสร้างอนาคตของตัวเองและยืนยันว่าพรรคสร้างอนาคตไทยจะทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ไม่มีการซื้อเสียงเพื่อให้ได้ตัวแทนเข้าไปในสภาอย่างแน่นอน